โปรดระวังเป้าหมายปรากฏตัวเป้าหมายปรากฏตัว ดำเนินการตามแผนเล็งไปที่เป้าหมายขอย้ำอีกครั้งเล็งไปที่เป้าหมาย
แม่แม่ อย่ากลัวไปเลย ฟังฉันล่ะ พวกเธอเองไม่ใช่เหรอ ที่เชิญฉันมา เส้นใยมันเปราะบางเกินกว่า จะเป็นภัยเลย เว้นเสียแต่ว่าเธอจะเปราะบางยิ่งกว่าเส้นใย อย่างเช่น ตายแล้ว โชคชะตามีโฉมหน้านับพัน แล้วทำไมถึงเลือกโฉมหน้านี้เล่า แอบส่องฉันอยู่หรอ แล้วตอนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ไหนซะล่ะ ปุ๊บปุ๊บ จะช้าหรือจะเร็วมันก็ต้องปิดลงอยู่ดี ส่วนตอนจบนั้นน่ะนะ อยากลองเดาดูเองไหมล่ะ จะหัวหรือจะก้อย คำตอบก็อยู่ตรงนั้นแหละ